สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกๆคนมาพบกับคุณครูนกอีกแล้วนะคะ เด็กๆคะสัปดาห์นี้คุณครูนกจะพาเด็กๆมาเรียนรู้หน่วยโรงเรียนของเราค่ะ ในหน่วยโรงเรียนของเรานะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับบุคคลในโรงเรียน หน้าที่ต่างๆของบุคคลในโรงเรียนค่ะ เด็กๆจำชื่อโรงเรียนของเราได้ไหมคะ ลองทายดูสิคะ เอ๊ะ ชื่ออะไรนะ ใช่แล้วค่ะ ชื่อโรงเรียนเทศบาลบ้านกล้วยค่ะ ต่อไปเรามารู้จักบุคคลที่ควรรู้จักในโรงเรียนกันนะคะ ว่าเป็นใคร บุคคลแรกเป็นใครนะ เด็กๆรู้จักไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ บุคคลแรกคือท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาท่านกัสมาพรบัวพิบาลค่ะ หรือเรียกตำแหน่งสั้นๆว่าท่านผอ.ค่ะ บุคคลต่อไปนะคะที่เด็กๆควรจะรู้จักเป็นท่านรองผู้อำนวยการสถานศึกษาค่ะ มีทั้งหมด4ท่าน ท่านแรกนะคะ ท่านรองพัฒพงษ์แสงสุพรรณค่ะ ท่านที่2คือท่านรองณัชยาแก้วคงค่ะ ท่านที่3ท่านรองเฉลิมพงษ์พิลึก และท่านสุดท้าย ท่านรองสมฤดีหยกประดิษฐ์ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เด็กๆจะได้รู้จักคุณครูประจำชั้นอนุบาล 2/1 เอ๊ะ เด็กๆลืมกันหรือเปล่า จำกันได้ไหมคะว่าเป็นใครเอ่ย ใช่แล้วค่ะ คุณครูนก คุณครูณัฐรดาจบศรีนั่นเอง เป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาล 2/1 ของเด็กๆไงคะ ต่อไปนะคะเด็กๆมารู้จักหน้าที่ของบุคคลสำคัญในโรงเรียนกันค่ะ คนแรกเลยท่านผอ.ของเรา ท่านผอ.กัสมาพรบัวพิบาลนะคะ ท่านผอ.ของเรามีหน้าที่ดูแลควบคุมการทำงาน และช่วยเหลือดูแลคุณครูและเด็กๆ และบุคลากรในโรงเรียนทุกๆคนค่ะ เด็กๆรู้จักหน้าที่ของท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเด็กๆมาดูหน้าที่ของท่านรองผู้อำนวยการสถานศึกษากันบ้างค่ะ มีทั้งหมด4ท่านนะคะ ท่านแรกคือท่านรองพัฒพงษ์แสงสุพรรณค่ะ ท่านที่2นะคะ ท่านรองณัชยาแก้วคงค่ะ ท่านที่3ท่านรองเฉลิมพงษ์พิลึกค่ะ และท่านสุดท้ายท่านรองสมฤดีหยกประดิษฐ์ค่ะ ท่านรองผู้อำนวยการสถานศึกษาทั้ง4ท่าน มีหน้าที่ได้รับมอบหมายจากท่านผอ.ให้คอยดูแลควบคุมการทำงาน และคอยช่วยเหลือบุคลากรครูเด็กในโรงเรียนค่ะ ต่อไปเรามาดูหน้าที่ของคุณครูประจำชั้นอนุบาล 2/1 กันบ้างนะคะ น่าคุ้นๆไหมคะเด็กๆ คุณครูนกไงคะ คุณครูนกมีหน้าที่คอยให้ความรู้ อบรมสั่งสอน ให้เด็กเป็นคนดี เป็นเด็กน่ารัก ให้ความรู้ต่างๆ พาทำกิจกรรมในห้องเรียน และคอยช่วยเหลือดูแลนักเรียนด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆมารู้จักสถานที่ที่ควรรู้จักในโรงเรียนกันค่ะ เพราะในโรงเรียนนะคะมีสถานที่ต่างๆให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมกันมากมายเลยค่ะ สถานที่แรกเลยนะคะ เด็กๆ คือห้องเรียนของเด็กๆนั่นเองค่ะ ห้องเรียนอนุบาล 2/1 ค่ะ เป็นห้องเรียนที่จัดสภาพแวดล้อมให้เด็กๆ ได้ทำกิจกรรมที่หลากหลายเหมาะสมกับการเรียนรู้ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นห้องที่จำเป็นและมีความสำคัญสำหรับเด็กๆมากค่ะ คือห้องน้ำนั่นเอง ห้องน้ำเป็นห้องที่เด็กๆต้องใช้สำหรับในการขับถ่ายปัสสาวะอุจจาระค่ะ ไปนะคะ เป็นห้องสมุดของโรงเรียนค่ะ ห้องสมุดของโรงเรียนเป็นห้องที่ไว้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ค่ะ โดยมีหนังสือมากมายเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ เป็นห้องศูนย์อาเซียนศึกษาค่ะ ห้องนี้เป็นห้องให้ความรู้เกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านต่างๆ 10 ประเทศค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆมารู้จักกับศูนย์อาหารหรือโรงอาหารของโรงเรียนนั่นเองค่ะ ศูนย์อาหารหรือโรงอาหารเป็นสถานที่ไว้สำหรับให้เด็กๆไว้รับประทานอาหารตอนเช้าหรือตอนกลางวันนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นสถานที่ที่ตั้งของพระประจำโรงเรียนค่ะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนให้ความเคารพบูชา ผู้บริหารครูและเด็กๆจะมากราบไหว้ที่นี่กันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ รู้จักบุคคลและสถานที่ในโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆได้เข้ามาเรียนในโรงเรียน เด็กๆพบคุณครูหรือบุคคลต่างๆ อย่าลืมทักทาย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะด้วยนะคะ และถ้าเราได้ใช้สถานที่ต่างๆในโรงเรียน เราอย่าลืมเคารพกฎกติกา ช่วยรักษาความสะอาดของสถานที่ด้วยนะคะ วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทำกันค่ะ โดยให้เด็กๆวาดภาพโรงเรียนของฉันนะคะ แล้วส่งภาพมาในไลน์ให้คุณครูได้ดูด้วยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ